안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงอัลบั้ม Me ของ JISOO นั่นเองนะครับ เพราะว่าในตอนนี้ได้สร้างเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่อลังการไว้เป็นสถิติใหม่เลย หลังจากที่เปิดตัว solo debut มานะครับ แล้วก็ทยอยปล่อยคอนเทนต์ต่างๆออกมาเรื่อยๆเนี่ยพร้อมกับเปิดพรีออเดอร์แล้วด้วยนั้น ยอดสั่งซื้อล่วงหน้าหรือว่ายอดพรีออเดอร์อัลบั้มของ JISOO นั้นเนี่ยพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว จนทำให้เกิดสถิติใหม่ขึ้นมานะครับ กลายเป็นอัลบั้มเดี่ยวของศิลปิน K-pop หญิงที่มียอดสั่งซื้อพรีออเดอร์สูงที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะครับในตอนนี้ ซึ่งยอดเนี่ยก็มีการสั่งจองล่วงหน้ามามากกว่า เก้าแสนห้าหมื่น อัลบั้มแล้วจากทั่วโลกเลย ซึ่งจากการรายงานนะครับได้มีการออกมาบอกว่าอัลบั้มของ JISOO นั้นเนี่ยมียอดสั่งซื้อล่วงหน้ามากถึง ห้าแสนหนึ่งหมื่น รายการเลยใน สอง วันหลังจากที่เปิดขายหรือว่าเปิดพรีออเดอร์มา และยอดเนี่ยก็ทะลุไป แปดแสน กว่าๆ แปดแสนสี่หมื่น นะครับ ภายใน หนึ่ง สัปดาห์ และในตอนนี้ก็ยังคงเปิดพรีออเดอร์อยู่ไปจนกว่าจะวางจำหน่ายจริงๆ อย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งยอดในตอนนี้เนี่ยทำให้ JISOO กลายเป็นศิลปินเดี่ยวหญิง k-pop คนแรกเลยที่ได้ยอดที่สูงขนาดนี้นะครับ กับแตะ หนึ่ง ล้านแล้วเกือบๆแล้วนะครับทุกคนทาง วาย จี เองเนี่ยก็ออกมาคาดการณ์เลยว่ายอดของ JISOO นั้นจะต้องแตะ หนึ่ง ล้านแน่นอน ยังไงก็แตะนะครับ วาย จี เขามั่นอกมั่นใจมากๆ แล้วก็รอที่จะประกาศให้ทุกคนทั่วโลกได้รู้กันว่าพี่ใหญ่ของ Blackpink นั้นเนี่ยมียอดสั่งซื้อ พรีออเดอร์ อัลบั้มล่วงหน้าเนี่ยรวมแล้วทั้งหมด หนึ่ง ล้านอัลบั้มหรือว่าทะลุเกินไปอีกนะครับ นอกจากนี้ยังมีการรายงานออกมาด้วยว่ายอดสั่งซื้ออัลบั้มเดี่ยวของ JISOO ในครั้งนี้ที่เป็นยอด พรีออเดอร์ เนี่ยไม่ได้มาเพียงแต่เกาหลีใต้เท่านั้น แต่ว่ายังมาจากอเมริกาเหนือ จีน ญี่ปุ่น ยุโรป แล้วก็ทางฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วยนะครับ ส่งผลให้เห็นเลยว่าฐานแฟนคลับนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นขนาดไหนและ JISOO เนี่ยก็สามารถเจาะตลาดอินเตอร์ได้ไกลขนาดไหนกว้างขนาดไหนด้วยนะครับ อิทธิพลความโด่งดังของ JISOO รวมไปถึงสาวๆ Blackpink ทั้ง สี่ คนเลย ขยายวงกว้างไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ไม่ได้มีเพียงแค่เกาหลีใต้หรือว่าทางฝั่งเอเชียของเราเท่านั้น แต่ในตอนนี้เนี่ยทั่วโลกนั้นต่างรู้จักสาวๆ Blackpink กันเป็นอย่างดี และในที่สุดโซโล่เดบิวต์คนสุดท้ายของวงนะครับ อย่าง JISOO ที่ทุกคนรอคอยนั้นก็มาถึงแล้ว ดังนั้นเนี่ยไม่แปลกเลยที่หลายๆคนรวมถึงทั้งแฟนคลับแล้วก็แฟนเพลงจะตื่นเต้นและอยากสั่งซื้อพรีออเดอร์อัลบั้มของ JISOO กันเยอะขนาดนี้นะครับ ยังไงเนี่ยมารอดูกันดีกว่าว่ายอดนั้น วาย จี จะคอนเฟิร์มมาวันไหนว่ายอดเนี่ยถึง หนึ่ง ล้านแล้วทะลุ หนึ่ง ล้านไปแล้วสำหรับ Me จาก JISOO นั่นเองนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับของ JISOO สั่ง pre-order กันไปแล้วหรือยังใครสั่งไปแล้วกี่อัลบั้มกี่ชุดกันบ้างแบบไหนเวอร์ชันไหนกันบ้างมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับการเดบิวต์โซโล่ครั้งนี้ของ JISOO member คนสุดท้ายจาก Blackpink กับการเดบิวต์โซโล่อัลบั้มเดี่ยวการเป็นศิลปินเดี่ยวของตัวเองนะครับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง